สบายดีท so so ักทายสบายดีสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเอฟซีสุขคนเด้อมาพบเพาะกับบ้านไหนยคือเก่าพี่น้องกำลังซื้อียมเมื่อนี้จะเอารถไทยไปไปปลูกมันเนาะเพราะว่าบ้านนี้เอาสาเด่งไปเลยรู้สึกว่ามันหยาดแข็งเนาะสาเด่งเขามันเปืือนอีกนี่นะทางหยาดหลายอีตนรถเลยจะเอารถไทยไปรถไทยกระห้วหากระสูบได้เเมื่อนี้ เอาดูดไทยไปมันจังใส่ของไหนลายเนาะมือนีไนไน้ไปกันจะขดนมาเบิ่งก่อนมาพี่ละใส่เลยลัดสุกี้ไปดูไปที่มาไปบอกมันเกียร์เลยขยันมันเห็นเล็กหน่อยสุกี้ไปมันเบิ้ลไปสบายดีสบายดีเต็มแม็กเลยว่ามือนี้เต็มแม็ก <laughs> <laughs> เดินนั่อยู่ก็ขื่นนี่ฮะนี่เนาะคนงานเขาสิไปไหมนี่ไปซอยมีบ้าซิดาเฮอร์น้องยังซื้อน้องสุนัดน้องซืนัดน้องรัดน้องรัดน้องสุนัดกับน้องรัดเนาะเมียนเนาะเมื่นี่ไล่คนงานไปเนาะเพราะว่าน้องๆเป็นโบมีเบี้ยเพรานั่นก็ได้ส่วนน้องไปไปเห็ดเบี้ยขนมเพอะไรคาขนมเนาะ ไปพี่น้องเดี๋ยวเราเสีออกเดินทางมือนีเกลียมอุปกรณ์หลายอย่างเนาะถ้วยบวงควังสามอาหารการกินมือนีว่าสิไปแกงหน่อไม้ข้าวบะเออเฮ้ยเราหาไว้แล้วบอเด็กหน่อยไปหาเหมือนก็ได้สิไปแกงพอเลยกินเพลในนัยนปีงูแกงหน่อไม้รถกันเดี๋ยวเราจะไปทางนี้เนาะทางนี้ได้อยู่ดอก ไปพี Bye, ่น้องเดี๋ยวไปเพาะกันอยู huh. ่พุ่นแหละเดี๋ยวสิดท้ายบรรยากาศการเดินทางให้เบิ่งอีกจักหน่อยไปฮะตรวจแพ้ค่ะแล้วล้มทางไหมวะจ๊ะตอนเท้าไปตอนนั้นดิน้ำลายกูเก่าบ ถามเอาไปไหนเข้าไปก็ไดกะเออแต่ว่าเขาว่าไปได้อยู่ตามที่ข่อยเคยไปเหมือนออกเหอนอเคยเขาไปตามทางที่เขาเคยไปนั่นไปได้อยู่มันเหมือนคุ้มเดืกเป็นไงอันใช่กุ๊ไหม bay lắm bay bao nhiêu lắm bay lắm bay kinh tôi lấy này lắm bay ờ bay từng từng lắm từng có kinh tôi bay lắm bay bắt <laughs> từng chị nhưng thoải mẹ hoặc oh, cái đại ăn bệnh องตามชมุหนึ่งวบานอว่าน่เนาะ้ามาทางด้านี่นึงตางนี้มันไก่ควแน่ที่นองเล่นบิ่งหอยัซนเบียสัน่อไปจุ้ยวงคนใดี่นอกมาติ หอนพี no. ่เนาะหอนให้ปวดเป็ดแอลรถจำขี่รถยังเห้ยอขี่แขน่บัวลยค่ะเอากุ๊มะกุ๊เอาอยู่บัวดอบัเอาแล้วทหานเนี่ยให้ชีแบกหนักนเอามาคอยสีชือนะบอชือกระติกชือกระติกเอออันนี้แบกหนั

เด้วยบ้างอันนี้เดิมมันเงินหงัดเดิมเป็นต๊กอนนด้หึงใม่หน่ก็ดี แทงเห็นเไทยมหอยเขายอางไม่มข้อหางมไล่ดีเนาะตอนนี้มาหอไทย้งพีนงพนง่น้องเลยนี่แหละพูดี่น้องคำาไปไปหาล่ะทำไมให้่ทาบอนกับบวัวข้าทาบอนกับบัวมาไปหา แกงน้ำมันได้เหมือนนี่ไปยวขอตัวพักคอนก็ได้หนังจ่อยลงเวียงแกงน้ำมันอ,มาอาหารเพลแกงน้ำมันกับผิงหมู อาหารเผ็ดหามบาง้านนี่กินกินมี <c oughs> มันนี่อาหารดีเติบอยู่กินมอแจงหน้าใหม่กินเทียงก่อนลงเห็เดเบี้ยกี่น้องเลยมาพี่น้อง,องตอนนี้ก็เียเลยเซรามันไว้ก่อน บ้านนี่อายเพิ่นตัดตำม,มัน,นเด็กอะเสวัยเนาะตอนเสาวมาน้องคำหลามาปลูกเมื่อเมื่อมื่อวันคืนนี้เมื่อสิบสองมุกคุณคำหลามาสิบสองบอ่สิบสองป้าจะจะปลูกมังสาวเนี่ยวัวนตันมมวนี่สบายดีเนยสบายดีกำลังกินข้าวแล้วพี่น้องเอ้เม,มื่อไหนได้แกงน้ำไหม แส็บแก่งแล้วไหมแก่ของเลยสูตรบันบานอีเมยพาเห็ดย่ได้พี่น้องใส่ใส่ตอนมูเน่มันก็นัวเข้ากันจักหน่อยจะปลูกเอง่มึงสาวนี่ปลูกผู้เดียวปะกับใครเนี่ยปลูกผู้เดียวปลาโถะใส่บักลายพี่น้องน้องคำดาปลูกผู้เดียว ไปหอดพูนอันนี้มันบริเวณไก่เทียงเนาะบอนี้มันสิงามอยู่วะกูปีอยบ่อนี่ปลูกย่บ่อันนั้นไม่ได้ปลูกนะบม่ได้ปลูกนะปีนี้รองไท้บ่งโดยมันกาใหญ่มันเกดแค่เงนะ ใบบว่ามัน <guidelines> กับบว่ได <sociedad> ้ได้ต่ห <ôn> ัว <poquito> น <Dieses meeting> ี่หน่อยแต่บางทีลไเ่มสีเม่ได้เมย่้เิ่มมานอนพี่ไลาเิ่อจิปุ๋งขึ้นตอนเช้ามากให้พี่เมาจบไม่เน่งไม่เห็นตทังป่ายลงมาจากกลางคืนนะบุละอยยดเบิ้งดีๆเมที่เห็นเมื่อได้ทั้งปกทังป่ายิ่งดีๆบิ่งดีๆปุงขึ้นบิ่งดี พึเว้นเออโหก็ขึ้นน้ำสีตาสว่างเนี้ยนอนจ้ะนะขืะ่นเห็นแจงงกัเว้นโธ่สิดาคนมันก็ขึ้น, <c oughs> น <c oughs> จักมือเพื่อใดพี่น้อง่ามาได้ปาสิคัดมันนานแล้วแห้งกับป้าสิมานอนนอนลองเบิงนะ่งเนาะนอนเพื่อใดนอนให้อินซาม่าเพื่อใดเหตุโดดนะ วาเห็ดกลางคืนปลูกกลางคืน hmm. ก็ได้มันไกลมันทางมันหยากนะปลูกมาได้เถื่อบากเนี่ยอากมันก็ลำบากเ้านี่เขากระ่บยากถ้เป็ไปได้นาะมานอนซ้ำมื่อหนึ่งสองเมืออะไก็ได้เกือบแล้ววันแล้วก็มเดี๋สิโอเคอยู่อะไรพี่น้องลูกมันกันากเติบอยู่เด้อพี่น้องเห็ดสวนมัน mà nạc đều... oh, còn à. nhà... à, <laughs> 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 gì <laughs> chỉ nhà, oh, nhà. Ui, um. nó không em mà à xịp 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 เดิมปลูกละเออใส่ยังสั่นไดยเอาเอาไปทางตัดกับขีดินแล้วเนาะขี่น้องคันขู่ละสองตน้นพร่ามันเป็นห้องห้องไทยบังดีๆได้กระเป้าสิลาเหิม ปลูกที่พวอมมเอาซ้ำมันเออซ้ำมันก็ได้เออซ้ำปดีบัวขำบ่เปรดเฮ้ยปลูกเป็นบ่ไม่ได้เฮ็ดเป็นแถวเป็นแถวมันจะสีหูจักว่ามันแดดว่าแดวเนาะใส่เส้นเท่างหร่ ปลูกทีละอันทีละอันไปพี่ตองนี้ความห่างความทีประมาณนี้ fc อมเมนต์ Comment, อยู่พับเพื่อนว่าให้ปลูกเนาะเนาะเพร่ะนว่าให้ปลูกเสียดียงเนาะมันจังอันเป็นหัวเนาะบางคนกันแนะนำให้หยกหลองกัดร้ายครับแต่ว่า เฮาหน่าจะบริยุกเนาะปีนี้เพราะว่าลำม,มันมันก็บ่คคอยลายเปไน็นไงมันบ่บคอยงามเปน็นไดลำมันเฮาก็ได้เห็ดจังสีรอนพังเบืองมาปีนี้ขันมันได้ผลดีปีหน้าคันจิได้เห็ดอีกกะจังสียกลองเนาะยกลองปลูกแต่ก็เลือกลำม,มันดีๆมามาปลูกคนะั่นน้ Ta nhìn cái lệ lái tới đây này mạnh bên phụ Hạ mụn lại phía nó Vậy đi với lạ Thế bà ta tớ xuống tới đây Và bà hông xuống nè Sao mưa hỏi Ta biết xuống <laughs> Mưa hãy đất phía nó này phụ mạnh ngày ngày sao hai sao xuân sao ai đi? ngày bao mười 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 <laughs> mười thì... mười là... đây mười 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 khẩu mười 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 cả mười mười nhà mười mười cả mười mười đốt cả mười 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 đốt mười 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 เหหน้ามอนกลัวเหตหน้ามอยกลัวมันไม่จะเสียหาซื้อไม่ได้ครัู่ได้แเสียหาแต่ว่าเอาหาอะไรแต่กะเละอไรมั่งคำลาเหตุาดร้ายอะรแถวนี้เาบกซิงาเลยนะพี่น้องสุดแถบนี้ปะให้คำลาแลวบาทซักอยู่แถวนั้ มื่อนาะพอได้ใจสื่อได้มามานอนเนาะเพราะว่าอยากทางเที่ยวแหงน,นอนอาซาลองเบิงมานอนให้เปิดประสบการณ์ใหม่พอได้ถ่ายคลิปพี่น้องเฮากับบุมีเบี้ยกันเลยมาอีกกว่าอยู่อยู่เฮือนซื่อก็เฮ้ามานอนเฮาก็สิได้เฮ็ดเวียกแตะเสาเขาตื่นมาเฮาก็อือเบียยก่อนแล้วก็ทีนข้าเสาแล้วก็ เสียอีแทีอคือสาาเอคกับซ้ำสามคนคนเดียวกับซ้ำสามคนมันสุพอมันซแห่งมาคนพื่อนไปจะได้มือนี่คักบ่คักไดีพี่น้องใส่เต็มแม็กซ์เอาไว้มาใส่เสื้อโอ้มีหยานก่อน อย่างผู้สาวยันสิกแพ็กพี่น้องเฮ้ยเกษตรเมื่ออะไรนี่ปพอมามันจิคำสามหัวทักอย่างนี้ว่าคำ เก่งขนาดพี่น้องเลยตัวนี้งามเนาะเป็นสีขาวงามกันสีขาวง่ามกาปลูกทคบอีทธรรมดาก่ามแต่ว่าเขามัดงามดีมันต้องเป็นตาแบบดีกันมีอะไรตาตาทีแบบนี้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 ดีนี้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 รีมันยังห่างอยู่ห่างอยู่อะนี่ใช้ให้เบิ่งมันง่ามติดมาเป็น เขาว่ามแบบนี้ก็ได้ตาอันที่ทีอยัางนี้นี่ตัวนี้ก็ยังบริบบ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 นบบบบบนบบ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 บ็บบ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 กบบบะบนะะบบบบบบบกบนบบบนบบบบบบบนบบบบอบบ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 บอบบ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 บ มันตัวแดกมันสีสันทำนี้นี่เขาก็ทัดเอามันพอกระเทือทาสีตันแต่มันยาวเยาจะเอาใส่อะไรก็สีสันนี่เนี้ยเมื่อยเลยเมื่อยนั่งเลยปวดเบ้านเดียวถือว่าพอเห็ดอยู่เนาะบั่นเนาะไขกุบก็พอเห็ดอยู่แต่ว่ามันหพายอ่ะพายนั่งคือสิเดียวปอกแปลกคือสิมื่อเช้านี้แตได้ตัดวมาแต่บ้านอีกขึ้นมาพี่ เลยเจริญข uh ึ้นมาตัดมาแต่ต <so AN SI ื่นหนักเนาะนี่อาศัยตัวงงเพาะว่าปลูกมันมันมอสหนงปลูกมันงาบนี่เนาะการซ่อมห้องเดี๋ยวมากการซ่อลูกเต่ามีเขากินน้ำนี่เนี่ยตัวนี้อาศัยห้องตัดง่ไงงามอยู่เนาะงละมันตัวนี้่ละมันอยู่นี่บ่จะเดือกเอามาบ่ละมันเอามาเต่อหางเชียวโอ้พราะว่างามเดี๋ยวอันตัวมันงามนี่ให้เบิ่ง ตามันสิแบบจีๆกันเนาะมันปงป่กันนะด้วยนี่มันปงไว้ตามองที่ตามันถี่ใบโป่งนะกูกันอืมกูข้าได้หึ่งวมาเจียวข้า่น้องจะเอาเงินคาไทยดินไปให้ตดไทยเนาะอแม่อะไรกน แตกแม่เอ็แตกแม่เป็ดเลเบ็ดเต้เบ็ดต้ยแ้วเชหนเกิดเพิ่นใบพอมาโทษหาจะคลองรถเพิ่นไรเพิ่นว่าเพิ่นข้าเนาะข้าเพิ่นอยู่สวนท่านเนี่ยเพิ่นมาให้พากไว้น้ำไอ้วินได้บ่เดี๋ยวอ้านสิไปเอาเพิ่นมาข้าไทยดินรวมทั้งเบิดกับแปดล้านเนาะแปดล้านห้าแสนกีบ คเป็นเงินบาทไทยก็ประมาณหมื่นสามพบาทนเนาะดจะโบโทษเขามาเอาโทษแล้วเขาว่าจังไรเขาฆ่าเจ้าหนละมาเมือแร่งนี่แหละเขาบอาขอผ่าเมื่อต่เวนยู่คำบค่ไรเขาบอกจะให้เจ้าว่าเอาหน้าเกอะไรนี่สามแสนหนึ่งสองแสน เัันนนาะจะก็เอาเนาะสื่ออะไนี้กันพังๆไอ้โคทำเนี่ยนี่ของใจอยู่ทำทมอันนี้โบไม่ยังหรอกนึ่งม่านี่น้องนุ่งนี่ที่เอาน้องนุ่งหลุดลานม่าน้ำนี่แต่บาบอไห่แต่เราออกก้อนแต่บาบอไห่เอาเงินน้องนี่ออกไปที่ไหนบอจะว่าแต่บาการเสียหายหายน้องคิดได้ อะได้จากแยกออกแบกบเขาก็าเอามาซอ<บ>ยซอ <ừ> ยซื้อบไะไรแบบนี้นะมีแต่แยกแต่ข้าท้ายดินหนเอันนีข้ขวัญจังขาจะมาเป็นมือซื้อใกล้นั่นน่ะใกล้นั่นโบจะหายนอกกันแบบออกจุกเงินตัวเองออกนะแป็ว่ามุนขามัดน,นี่แหละเขาจะแบบเขาจะใช้เอาตรงจะตแบบ้องกัรนี่แหละกระปูกมันเป็นยังดอกมีแต่โตเขาๆๆสาิจ้างคนเสยียหนักจังละพังเมืองก่อนพังเมือสภาก่อน ขันยาเันเอาบทันียไปกทคอจ่าคอบอกิวเปิดปัญหาบางทีรอบุญกหงหงิดคอยาัวเป็นย่งเดินเงี้ยบางที่อย่างเป็นไม่สิเจืนแม่บอด้านหนึงออกแกเซนนี่ด้านนึงโตกเซนบานนี้ไม่่ด้านหนึ่งโต๊กแซนนีบานนี้เอามือไรก็ได้เดืนหน่งดอกแ่บที่แบบใายมั่นปันกันเลยอาจะไปายเขาก็อาจจะรู้เบเลย ก,กับได้เองเนาะแต่ว่าก,ากให้เาแบบคนมากมีแต่เองแบบบ่ให้ออกรออกนาแต่ว่างสิเปไ่ปล้านหาหายมันให้ใส่เปล้านาหาเป็ดเรือนะกับแต่สะกับปัน้นกันใย้บื้งน้ำกันแทนเยคือ่กใยกุเที่ยวตะเบิ้ลกันกุเทียวแ่นอะได้น้อยนะจะคือน้องมุงบาอันมากคือกันนะครับมุ่งขาคำซสำมาน้ำกันนั่นแหละบบจะใ เละตมน้อยเออคอยคอยบันี่ดอกคอยมากก็ได้หน่อ้อยมกันมากเสีพอได้ถ่ายคลิปมานี่ยบ้อันนี้ดอกบวว่ามามีส่วนแบ่งรอกแต่วกมมณ์อมีสิก็จะพอใจทามนาะคือสิบัเนาะกบอขอได้แชมากื่อือ้ออาเซื่อาซหวตเนมแต่เห็ดแห่มันเต็มทีให่มัน จุดเนาะ่ากับขั้นเอาวัเอาพรท่านเท่ากัจ้างและขั้นขั้นหยามันอันนี้มันช่อวไรมันช่อไ้บัายได้รับจ่างไปนอหตุของตัวเองนะวันนี้่าวมี้ มาเมื right? okay. Okay. ่อีจะรื้มาหน่อยมากอีกล้เมื่อไรมาหน่อยเ็ว่าเดีเมื่อรกเดินมาหนีเด้อยาลุกเลยทำเนาะมาน้อยามื่อไรพี่น้องเพราะว่าสามสีฮอดเพื่อนทำเมื่อยไดนรดน้ำไปรดนดน้ไปดนนนน้น้นนน้้น้นไ้ายน เดนทางกับ่างด้งเลยเอาเบ็ดแล้วบ่ติบเข่าติบเข่าเออติบเข่อันนี้เห็ไหม่นกันเออเอาแต่กับอันนั้นะปลาเบ็ดว่กานะอ่ปลาไนี่เลยไปกับที่ขอไปกอดมูวัน้ เกือบบ่มันเถอเมื่อไสยเยอะจว่าะว่าเสียนิด่อ่กเดินี้พี่น้องเลยไปเดี๋ยววันนี้ขอจบคลิปอยเพียงสนิกอบเดิพี่น้องพบกันอ p หน้าบายฝากเป็นกำลังใจให้นเด